iPad Air 4 ร่างจำแลงของ iPad Pro 2018 สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาพบกับผมลาลี่เบิร์ดสายอุปกรณ์อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มากับอุปกรณ์นะ แต่ว่าจะมาพูดถึงอุปกรณ์นั่นก็คือ iPad Air ปี 2020 นั่นเองนะครับ ซึ่ง iPad Air ปี 2020 นะครับเขาก็ปรับปรุงจาก iPad Air รุ่นก่อนหน้าค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าก็เหมือนร่างจำแลงของ iPad Pro ปี 2018 เหมือนกันนะ ก็แล้วแต่คนจะพูดนะครับว่ามันปรับปรุงมาจาก iPad Air หรือ downgrade มาจาก iPad Pro นะครับ ในส่วนตัวแล้วผมใช้ iPad Pro ปี 2020 อยู่เนี่ย ผมก็แฮปปี้กับมันดีอยู่นะ ซึ่งการที่เห็น iPad Air เข้ามาเทียบชั้นกับ iPad Pro ได้เนี่ย ก็รู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้เท่าไหร่ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะว่ายังไง iPad Pro ก็มีฟีเจอร์ต่างๆ ที่เหนือกว่า iPad Air อยู่มากพอสมควรนะครับ วันนี้ผมมาพูดถึง iPad Air ล้วนๆเลยนะ ก็ออกแนวสับๆนิดหน่อยนะ เพราะว่าคือจะบอกว่าครบ 10 ปีของ iPad เนี่ย Apple ทำแค่ iPad Air เป็น iPad Pro แค่นี้หรอ ก็ไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแล้วแต่คนชอบนะ ส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าถามว่าตอนนี้ผมยังไม่มี iPad เลยเนี่ย ผมจะซื้อรุ่นไหนนะ ผมก็ตอบว่าผมซื้อ iPad Air ตัวนี้เหมือนกันนะ เพราะว่าเป็น Major Change จาก iPad รุ่นก่อนหน้านะครับ แต่ว่าก็ยังมีหลายข้อเหมือนกันที่ถูกตัดออกไป เพื่อไม่ให้ทับลายกับ iPad Pro นั่นเอง เรามาดูอย่างแรกเลยเป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าว้าวมากนะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ชิปตัวใหม่ของ Apple เนี่ยก็คือ Apple A14 Bionic เนี่ยเข้ามาอยู่ใน iPad ก่อนที่จะอยู่ใน iPhone นะครับ โดยปกติทั่วไปแล้วเนี่ยเขามักจะเปิดตัวกับ iPhone ก่อนนะ แล้วค่อยนำมาใช้ใน iPad นะครับ แต่ว่าปีนี้ iPad Air 4 นะครับ ถูกเปิดตัวพร้อมกับชิป Apple A14 Bionic เลยนะ ซึ่งความเร็วของเขาเนี่ยเขามี 6 คอนะครับ ความเร็วเนี่ยสูงกว่า A12 เนี่ย 40%นะ GPU นะครับ เร็วกว่า A12 ถึง 30%ด้วยกันของ iPad Pro เนี่ย ซึ่งตัวนี้ใช้ชิป A12C นะครับ หรือ A12Z เนี่ย ความเร็วของชิป A12Z เนี่ย ที่ Single Core เนี่ย ก็จะช้ากว่านะ ช้ากว่าประมาณ 30-40%นั่นแหละ แต่ว่าถ้าเป็น Multi Core นะ ผมเข้าใจว่า ชิป A12X หรือ A12C เนี่ยจะแรงกว่า A14 Bionic เนี่ยประมาณ 20% เลย ก็ต้องลอง benchmark กันอีกทีนะว่า A14 ที่มีขนาด 5 นาโนเมตรนะครับจะมีความแรงกว่าชิป A12 มากน้อยแค่ไหน ต้องรอดูเครื่องจริงตัวเลขกันจริงๆก่อน แล้วก็นอกจากนี้ในส่วนของ GPU เนี่ย iPad Pro ก็ยังดีกว่าอยู่นะ แต่ว่าไม่รู้ว่าดีกว่าเท่าไหร่ <laughs> บอกได้แค่ว่าดีกว่านั่นเองอ่ะต่อมาในเรื่องของขนาดหน้าจอ Apple iPad Air ปี 2020 เนี่ยก็มีขนาด 10.9 นิ้วนะครับ ในขณะที่ iPad Pro มี 11 นิ้วกับ 12.9 นิ้ว ผมก็งงว่าเขาจะทำมาทำไม ไอ้ 10.9 นิ้วเนี่ย นะ 11 ก็ 11 ไปเลย เท่ากันไปเลยก็ได้นะ ไม่รู้จะกักทำไมนะครับ แต่ว่าเขาคงมีเหตุผลของเขานะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในเรื่องของความละเอียด Pixel per inch เนี่ย มันยังเท่ากันอยู่ก็คือ 264 ppi นั่นเอง นอกจากนี้หน้าจอของ iPad Air นะครับ จะมี refresh rate เนี่ยแค่ 60 Hz เท่านั้นนะครับ ไม่มีเทคโนโลยี ProMotion ที่เขากักไว้ให้กับ iPad Pro เท่านั้น ต้องบอกว่า iPad Pro เนี่ยมันก็ลื่นมากๆเลยนะ ที่ผมใช้เนี่ย อันนี้สคริปต์ผมนะเนี่ย มันก็ลื่นมากๆเลย ติดนิ้วมากๆเลยนะ ก็เป็น refresh rate 120 Hz นะครับ ก็ลื่นมากๆเลยนะ แล้วก็ความสว่างหน้าจอเขาก็กักไว้นิดนึงนะ จาก iPad Pro ที่มี 600 nit นะครับ ในขณะที่ iPad Air แค่ 500 nit เท่านั้นเอง สิ่งหนึ่งที่ ผมมองว่าอาจจะเป็นข้อดีก็ได้ แต่หลายคนก็มองว่าเป็นข้อเสียก็คือความหนาของตัวเครื่อง ความหนาของตัวเครื่อง iPad Air 4 เนี่ย หรือ iPad Air 2020 เนี่ย มีความหนาที่ 6.1 มิลลิเมตรนะ ซึ่งหนากว่า ตัว iPad Pro นะครับ iPad Pro จะหนาแค่ 5.9 มิลลิเมตรนะ ในจุดเนี้ยที่ผมบอกว่าอาจจะเป็นข้อดีก็ได้เนี่ย เพราะว่าถ้ามันหนาขึ้นเนี่ยแปลว่าอาจจะงอยากขึ้นก็ได้นะ ร่างทรงของ iPad Pro ปี 2018 เนี่ยอาจจะงอยากกว่าตัวจริงของ iPad Pro ปี 2018 ก็ได้นะ ต่อมานะครับ ตัว iPad Air 4 เนี่ยเขาจะ เป็นสแกนลายนิ้วมือนะ ซึ่งก็เป็น Touch ID นะครับ อยู่ที่ปุ่ม เปิดปิดตรงนี้ จะไม่เหมือนกับ iPad Pro ที่เป็น Face ID นะครับ ก็สแกนใบหน้าไปเลย iPad Air 4 นะครับ จะมากัน 5 สีนะ ก็คือสีเทา Space Gray นะครับ สีเงิน สี Rose Gold สีเขียว แล้วก็สีฟ้านะครับ Sky Blue ซึ่งเป็นสีใหม่นะ จริงก็เป็นสีใหม่ 2 อันเนาะ สีเขียวกับ สีฟ้าเนาะ ไอ้ Rose Gold เนี่ยเคยมีแล้วใน iPad Pro 9.7 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญสุดๆไปเลย เขาเปลี่ยนมาใช้ USB Type C แล้วนะ อันเนี้ยสิ่งเนี้ยทำให้ผมมีความหวังพอสมควรนะว่า iPhone 12 เนี่ยจะมากับ USB Type C เหมือนกัน ลองคิดดูดิว่าถ้า iPhone 12 Pro เนี่ยมีคำว่า Pro แล้วอ่ะแต่ว่าไม่ใช้ USB Type C อ่ะ ในขณะที่ iPad น่ะใช้ USB Type C แล้วมันจะยังไงอ่ะมันก็จะแปลกๆเนาะและอีกอย่างหนึ่งนะคือตัว iPhone เนี่ยเขาจะ Major Change ทุกๆ 3 Generation ใช่ไหมแล้วถ้ารอบนี้ไม่เปลี่ยนเป็น USB Type C อ่ะจะไปเปลี่ยนเอารอบไหน ต้องรออีก 3 ปีแล้วค่อยเปลี่ยนหรอ แปลกแปลกไปเนาะมันนานไปนะครับ ก็หวังว่านะหวังว่าจะเปลี่ยนนะครับ อย่างที่เรารู้กันแล้วเนี่ยว่า iPad Air ปี 2020 นะครับเขาใช้ร่างทรงของ iPad Pro ปี 2018 เข้ามาทำเนาะเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้ Magic Keyboard และ Apple Pencil 2 ได้นั่นเองนะครับ โอเค กล้องมีกล้องเดียวนะ แต่พัฒนาขึ้นนะครับ มีความละเอียด 12 เมกะพิกเซลนะ แล้วก็มีกันสั่นด้วย ในความเป็นจริงแล้วผมไม่ค่อยสนใจกล้องใน iPad สักเท่าไหร่นะ เพราะว่าอย่างผมใช้ iPad Pro ก็แทบจะไม่ได้ใช้กล้องถ่ายภาพของเขาเลยนะครับ ใช้น้อยมากๆ ใช้ก็ตอนที่ใช้แอป Measure นะครับ ที่ใช้ LiDAR Scanner ที่มีมาให้ด้วยเนี่ย แล้วก็วัดขนาดอะไรเงี้ย ก็จะใช้แบบนั้นซะมากกว่า ถ้าคิดถึงแบบคนที่เป็นนักเรียนอะไรเงี้ย ก็อาจจะใช้ถ่ายรูปบนกระดานอะไรอย่างงี้นะครับ ถ้าใส่ เลนส์ซูมมาให้ก็น่าจะดีเหมือนกันนะ LiDAR Scanner แน่นอนว่าไม่มีนะครับ กักไว้ให้ iPad Pro นะ รวมไปถึง Flash ด้วยซึ่งจะตัดทิ้งทำไมเนี่ย กล้องหน้า 7 ล้านเนาะ แต่ว่า Portrait ไม่ได้ ซึ่งก็ไม่ได้มีสาระอะไรเนาะ เรามาพูดถึงเรื่องของลำโพงสเตอริโอดีกว่า ถ้าใครเคยดูคลิป iPad Pro ปี 2020 ของผมนะครับ ก็คงจะพอทราบกันแล้วว่าผมเป็นคนซีเรียสเรื่องลำโพงของตัว iPad นะครับ ซึ่งผมเลือก iPad Pro สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งก็คือมันมีลำโพง 4 ตัวนั่นเองนะครับ แต่คราวนี้ของตัว iPad Air 4 นะ เขาให้ลำโพงแบบสเตอริโอมาแล้วนะครับ ก็คือมีลำโพง เวลาเราวางแนวนอนเนี่ยก็จะมีลำโพงแบบซ้ายขวานะ มี 2 ด้านแบบนี้ซ้ายขวานะครับ แล้วก็แต่ว่าลำโพงเนี่ยจะมีแค่ 2 ตัว แต่ออก 2 ทาง ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าผม happy แล้ว ไม่จำเป็นต้อง 4 ตัวแบบ iPad Pro ก็ได้ แค่ 2 ตัวเนี่ยออก 2 ทางเป็นสเตอริโอเนี่ยโอเคมากละ ถ้าออกทางเดียวเนี่ยมันแปลกๆ เรานั่งดูเอียงเอียงซ้ายเงี้ยออกทางขวาอย่างเดียวมันก็ ไม่ค่อย happy นะ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ iPad ไม่เคยพูดถึงเลยนะครับ ก็คือ แรมของตัว iPad Air นะ ซึ่งเขาไม่ได้บอกมานะครับว่ามีปริมาณเท่าไหร่นะ แต่ผม เดาเอาเองนะครับว่าน่าจะใส่มาให้ประมาณ4 GB นะครับ เท่ากับตัว iPad Pro ปี 2018 นะ หรืออาจจะ 3 ก็ได้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่สาระสำคัญนะ ผมว่าเขา optimize ตัว iPad มาให้ดีมากๆอยู่แล้วนะ เรามาดูเรื่องสำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งกันเลยดีกว่า เรื่องของราคานะครับ ตัว iPad Air ปี 2020 นะ มีแบบ 64 GB Wi-Fi นะครับ อยู่ที่ 19,900 บาท ในขณะที่ 256 นะ อยู่ที่ 24,900 บาทนะครับ แบบ cellular นะ 64 จิกอยู่ที่ 24,400 บาท แล้วก็ 256 จิกอยู่ที่ 29,400 บาท ส่วนตัวผมมองว่า 64 จิกไม่พอใช้อยู่แล้วนะครับ ยังไงก็ต้องไปตัว 256 อยู่แล้วนะ หรืออีก choice หนึ่งที่น่าจะพิจารณามากๆก็คือตัว iPad Pro ปี 2020 เนี่ยมี 128 จิกซึ่งผมมองว่าเพียงพอต่อการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ที่ 27,900 บาท ก็ความต่างกับ 256 เนี่ยอยู่แค่ 3,000 บาทเท่านั้นเอง ซึ่งก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะ เป็นตัวที่ผมเลือกใช้ ซึ่งผมก็ใช้มาเนี่ยหลายเดือนละนะ ถ้าผมซื้อผมก็ต้องซื้อ ถ้าผมจะซื้อ iPad Air 4 เนี่ย ผมคงต้องซื้อตัว 256 ซึ่ง 24,900 บาทเนี่ย แต่ผมต้องไปพิจารณาเทียบกับ 128 จิกอยู่แล้วแหละ ตัว iPad Pro เนี่ย ผมอาจจะจบที่ Pro มากกว่า พอคิดไปคิดมาเนี่ย ดูเห็นตัวเลขราคามาแล้วเนี่ย ผมคิดว่าผมอาจจะไปจบที่ iPad Pro มากกว่า ถ้า 1990 แล้ว 128 จิกเนี่ย ผมเชียร์เลยนะครับ แต่พอเป็น 64 แล้วมันน้อยไปหน่อยอ่ะ เอาจริง 128 ที่ผมใช้อยู่ทุกวันนี้ทำคลิปอัดเป็น 4K มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันเนี่ย ไม่พอนะ 128 จิกไม่พอ คือผมทำคลิปเสร็จผมต้องลบทิ้งทันทีนะครับ เพื่อเอา space คืนนะ แล้วก็เริ่มอัดคลิปใหม่นะครับ โอเค ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ iPad Air ปี 2020 นะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสายอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย